อ่ะรอก็ได้
เอาไง เอาได้เลยนะอ่ะโอเคอ่านให้เด็กๆแนะนำตัวนิดนึงค่ะแบบ
เรียงคนเลยไหม
โอเค
อ่า
พูดดังๆหน่อยนะ
ได้ค่ะ
อะไรนะคะ
แนะนำตัว
ค่ะ สวัสดีค่ะ เจน่านะคะ แองเจลิน่า สตีเวนค่ะ
สวัสดีค่ะ นิยามากิลานะคะ
สวัสดีค่ะ Candy สุภาพัฒน์ค่ะ
สวัสดีค่ะ เอมี่อุทานพรฟันพาเซนค่ะ
สวัสดีค่ะ ลิซ่า อลิซาแอนค่ะ
อ่ะอันนี้ก็เรียกว่าเป็น Girl Group น้องใหม่เลยเบอร์แรกของ BEC Music นะคะ
ใช่ค่ะ
ถามว่าแต่ละคนเป็นมายังไงถึงจะมาร่วมอยู่ในอ่าค่ายของ BEC Music นี้ได้
พวกเราก็ออดิชั่นกันมาค่ะ ออดิชั่นแล้วก็ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ได้รับเข้าคัดเลือกมาเป็น Girl Group ค่ะ ห้า คนนี้ค่ะ เป็นกลุ่ม Rookie ค่ะ เป็นกลุ่มน้องใหม่ เป็นยังเป็น trainee ฝึกหัดของทางค่ายอยู่ด้วยค่ะ
แต่ละคนคือเข้ามาเพื่อที่จะเป็นนักร้องเลยหรือว่าจริงๆมีการเซ็นสัญญาในเรื่องของการเป็นนักแสดงมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็เป็นทั้งนักแสดงด้วยแล้วก็เป็นทั้งศิลปินด้วยค่ะควบคู่กันไปเลยค่ะ
ก็คือเราก็คือได้หมดอยู่แล้วทั้งสายร้องแล้วก็สาย acting อะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้คือมารวมตัวกันคือเป็นเซตห้าคนนี้แล้วแหละแน่ๆเลย
เอ่ออันนี้ยัง
หรือว่ายังไง
อันนี้ต้องขออุบเอาไว้ก่อนค่ะต้องขออุบเอาไว้ก่อน
ยังจุ๊บจิ๊บกันอยู่ค่ะ ต้องรอติดตามชมว่าจะเป็นในทิศทางไหนค่ะ ต้องรอจากต้นสังกัด
อ๋อ ก็คือ trainee กันไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปจับวางว่าอะไรยังไง
ใช่
ก็เลยยังไม่ได้มีชื่อวงชื่ออะไรอย่างนี้ยังไม่มี
ยังค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วในส่วนของความพร้อมของแต่ละคนล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
พร้อมมากเลยค่ะ <laughs> ด้วยความที่เอ่อหนูจะเป็นคนที่มาด้านการร้องเพลงอยู่แล้ว พอได้รับโอกาสนี้หนูก็ต้องไปเรียนเต้นเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็เลยต้องพัฒนาตัวเองในหลาย ๆ ด้านมากขึ้น ตอนนี้ก็พร้อมลุยค่ะตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมาก
อ่ะ
ค่ะ เอมี่ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาอยู่ในโปรเจกต์นี้ค่ะ ก็พัฒนาตัวเองอย่างสุดฝีมือเลยค่ะ ทั้งร้องทั้งเต้นเลยค่ะ
ค่ะ ก็เชื่อว่าทุกๆคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเราหรือพี่ๆในค่ายมีความสามารถเฉพาะตัวกันอยู่แล้ว ทุกคนก็ตั้งใจฝึกร้องเต้นแล้วก็ทางการแสดงเราก็ไม่ทิ้งด้วยค่ะ ก็เต็มที่กันทุกๆคนเลยค่ะ อยากให้เราติดตาม
ใช่ค่ะ ครั้งนี้นิย่าแล้วก็ทั้งเพื่อนๆ พี่ๆ ในค่ายคือเต็มที่กันจริงๆ ตั้งใจกันมากๆ ค่ะ เหมือนเราได้ท้าทายความสามารถของตัวเองมากขึ้น แล้วก็ดีใจที่ได้รับโอกาสนี้จากผู้ใหญ่ทุกๆคนค่ะ ขอบคุณนะคะ
เอาล่ะ มาถึงหนูละ
อ่า
เหลืออะไรให้พูดบ้าง
ความพร้อมเป็นยังไงบ้าง
อะไรนะคะ
ความพร้อมของเจน่าเป็นยังไงบ้าง
ความพร้อม
ในความ
พร้อมเหรอคะ ก็
เจก็รู้สึกว่าตัวเองอะ มีความมั่นใจเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก จากวันแรกที่ได้รู้ข่าวหรือว่ารู้เกี่ยวกับว่าจะมีโปรเจกต์ขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะ วันนั้นก็คือ เออจะทำได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ พอมาถึงวันนี้ก็ ก็รู้สึกว่าตัวเองพร้อม
อ่าฮะ
ค่ะ กับความพยายามอะไรหลาย ๆ อย่างค่ะ ใช่
อันนี้พวกเรานี่เริ่มฝึกกันมานานแค่ไหนยังไงแล้วอะคะ
ประมาณเกือบเกือบสองสัปดาห์เลยค่ะ
ของโชว์นี้นะ
หมายหมายถึงว่าสำหรับการเข้ามาเป็น trainee เนี่ยเหรอคะ
อ๋อสำหรับโชว์นี้ค่ะสำหรับโชว์
แต่หมายถึงว่าสำหรับการเป็น trainee ของเราเนี่ยฝึกกันมาเออเนี่ยฝึกเป็นเด็กฝึกมานานแค่ไหนแล้ว
ถ้า ถ้าเป็นด้านเด็กฝึกนะคะ ก็จะแตกต่างกันไประหว่างแต่ละคนนะคะ ว่าถ้าเพิ่งเข้ามาในค่ายเดี๋ยวเขาจะดูว่าแต่ละคนแบบว่าอยากให้พัฒนาด้านไหนให้มัน ค่ะว่าแบบจะให้พัฒนาด้านไหนบ้าง แล้วก็ได้ฝึกมาเอ่อส่วนใหญ่ถ้าตอนนี้น่าจะประมาณสาม
สามเดือน
สามเดือนค่ะแบบ
สามเดือนค่ะ
แต่ว่าก็จะมีบางคนที่น้อยกว่านั้น แล้วก็บางคนเพิ่งแบบครึ่งเดือนอะไรอย่างงี้ค่ะ
แล้ววันนี้แสดงว่าแสดงว่าวันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่ได้โชว์
ใช
ใช่ค่ะใช่
่ค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะเวทีใหญ่ด้วย แล้วมาร่วมกับศิลปินหลายๆคนที่เขาก็มีแบบรุ่นพี่เนาะอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นทุกคนตื่นเต้นหมดเพราะว่า
ตื่นเต้นมากๆเนาะใช่ไหม
มันเป็นการ
ใช่ค่ะ
เจเจน้องใหม่สุด
เปิดตัวของค่าย ใช่แล้วด้วยความที่น้องเขาแบบว่าเพิ่งเข้ามาใหม่แล้วยังไม่ได้มีโอกาสที่จะ ไม่ได้มีเวลาในการแบบว่า train มาก เพราะว่าน้องเขายังเป็นน้องใหม่ของ
จะมีเวลา
อยู่ ใช่ ใช่เนาะ
ก็ คนอื่นนะคะจะมีเวลาเหมือน train แล้วก็มี เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคะ พื้นฐานค่ะ มาระดับหนึ่ง แต่ว่าเจใช้เวลาประมาณ ประมาณสองอาทิตย์ครึ่งค่ะ
อ่าฮะ
ในการ perform ตัวเองอะไรหลาย ๆ อย่างจัดระเบียบร่างกายนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอะไรเงี้ยค่ะก็คือเริ่มใหม่หมดเลยค่ะ
อ่า ก็เดี๋ยวนี้จะได้โชว์กันแล้วอ่ะให้ฝากเลยค่ะสำหรับแฟนๆเป็นกำลังใจให้พวกเรานิดนึง
ก็ โอเคค่ะ
ค่ะ
ก็ฝากพวกเราด้วยนะคะว่าผลงานจะออกมาเป็นยังไงรูปแบบไหนแล้วก็จะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็ฝากติดตามกันด้วยค่ะ พวกเราทั้ง ห้า คนก็ตั้งใจในการทุ่มเททุ่มแรง เสียน้ำตานิดหน่อย <laughs> ค่ะ แต่ว่าก็ทำออกมาได้ดีค่ะ สำหรับตัวเจงจะคิดว่าทุกอย่างอยู่ในแบบ เขาเรียกว่าอะไรคะอยู่ในจุดที่โอเคอะไรเงี้ยค่ะ ใช่
ค่ะแล้วก็อยากขอบคุณพี่ๆสื่อทุกๆคน แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้โอกาส แล้วก็มองเห็นศักยภาพในตัวพวกหนู พวกหนูก็สัญญาเลยค่ะว่าจะทำตัวให้ดีขึ้น แล้วก็ฝึกฝนตัวเองให้พร้อมมากกว่านี้ และเป็นคนที่ดียิ่งขึ้นไปอีกค่ะ อยากขอให้ทุกๆคนฝากติดตามพวกหนู ห้า คนแล้วก็พี่ๆในค่ายกันด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เอมี่ฝากหน่อย
ค่ะก็ขอฝาก BEC Music นะคะของทางช่องสามไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆสื่อทุกๆท่านเลยนะคะ
โอเคขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค งั้นมาเรียบร้อย
ขอบคุณขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
พี่ๆค่ะ ขอบคุณ